จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ สาววาดภาพบิ๊กตู่ตัดสินใจจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อปลายฝน ซึ่งเธอได้วาดภาพพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โพสต์ลงในเพซบุ๊คพร้อมเขียนข้อความระบายความในใจที่ได้รับการแชร์บนโลกออนไลน์ และสะเทือนใจต่อผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ซึ่งต่อมาเธอก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตลงแล้ว สำหรับปลายฝนนั้นเป็นชาวฉะเชิงเทรา ภายหลังจากที่ได้คิดสั้นและจบชีวิตลง ญาติและครอบครัวก็ได้นำศพปลายฝนกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ส่วนในเฟซบุ๊กของปลายฝนเองก็ได้มีกลุ่มเพื่อนเข้ามาโพสต์ร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก ด้านนายวิชัย อายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นแฟนสาวของนางสาวปลายฝน ก็ได้เปิดเผยว่า ตนเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ทางญาติก็ได้โทรหาตน บอกให้พาน้องไปทำงานด้วย ขณะเดียวกัน ทางน้องเองก็ได้ร้องไห้หนักมากพยายามอยากจะมาทำงานด้วยกับตนเอง ซึ่งตนเองก็ตกลงที่จะพาน้องไปทำงานด้วย แต่น้องก็ประชด ประชันบอกว่าไม่ไปแล้ว ตนจึงได้ออกไปทำงานตามลำพัง ต่อมาทางญาติก็โทรมาหาตลอด บอกว่าน้องร้องไห้หนักมาก ไม่อยากจะให้น้องอยู่คนเดียว แต่ตนเองก็ไม่สามารถที่จะขับรถไปรับน้องได้ เนื่องจากตอนนั้นเป็นช่วงเวลาสี่ทุ่ม ติดเคอร์ฟิวเมื่อตนเลิกงานก็รีบกลับไปหา แต่เคาะประตูยังไงก็ไม่เปิด จึงเรียกเพื่อนมาช่วยกันพังประตูเข้าไป ปรากฏว่าพบน้องได้ผูกคอเสียชีวิตแล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ วัน น้องก็พยายามที่จะกินยาบางอย่างเข้าไป เมื่อตนเห็นน้องมีอาการเหมือนเบอร์เบอร์ ตนก็เลยรีบให้กินน้ำ จากนั้นก็พูดคุยกันได้ตามปกติก็จึงได้บอกน้องว่าอย่าได้ทำแบบนี้อีก ที่ผ่านมาเราทราบว่าก่อนที่น้องจะเสียชีวิต น้องได้โทรไปหาตา แล้วก็ร้องไห้บอกว่าคิดถึงลูก คิดถึงบ้าน โดยเราก็ได้มีการตกลงไว้ว่าวันที่ สามสิบ เมษายน เราก็จะกลับไปบ้านด้วยกัน แต่น้องก็มาเสียชีวิตเสียก่อน ด้านตาของปลายฝนเองก็ได้เล่าให้ฟังว่าปกติหลานสาวจะโทรหาตนทุกวัน หากวันไหนไม่มีการโทรมาหา หรือตนเองก็จะโทรไปหาหลานบ้าง โดยหลานสาวเป็นคนชอบวาดรูป ทำเป็นอาชีพเสริม ก่อนหน้านี้ก็จะขายได้รูปละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท โดยมีคนให้วาดรูปหรือซื้อรูปไป แต่ช่วงหลังก็ไม่มีคนมาซื้อ หลานสาวเองก็ไม่ได้มีอาการเครียดหรือเก็บกด เพราะเรารู้ใจหลานสาวเนื่องจากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ก็ยังงงเลยว่าทำไมหลานสาวถึงได้ตัดสินใจเช่นนี้ ตาของปลายฝนก็ได้เปิดเผยอีกว่าก่อนเกิดเหตุยังทราบว่าหลานสาวได้ส่งรูปเชือกที่เตรียมก่อเหตุไปให้แฟนหนุ่มที่ทำงานอยู่บางนา แต่เนื่องจากว่าเวลานั้นติดเคอร์ฟิวทำให้แฟนของหลานสาวไม่สามารถที่จะมาดูได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้นำเงินช่วยเหลือเบื้องต้นมอบให้กับครอบครัวของปลายฝนแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องปลายฝนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ